วันนี้มาส่งงานแถวสามง่ามดอนตูมนะครับ เลยแวะมานั่งตกปลานะครับ ตรงนี้ตัวนี้บรรยากาศสบายๆนะครับ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อยู่เลยวัดคลองมะเกลือมาหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ มีคนมาตกอยู่นะ ทั้งโซนนะครับ ตกปลาเล่นชิวๆนอนสบายๆนะ นี่ส่งงานแล้วละมูฟ5ประตู รอลุ้นนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรกินบ้างนะครับโซนนี้ ตัวนี้เลยเอาซูยุกิรังนะครับ FH 4000นะ เป็นตัวสีน้ำเงินตัดด้วยสีทองนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามไม้นะกับตัวนี้เป็นโซยุกิรัง IWS 3000นะครับ รอกสีแดงตัดด้วยสีทองนะ สวยๆ มากับคันสวยๆนะครับสปอร์ตด้ามจับสีแดงนี่เป็นโซยุกิรังนะครับ ZI 3000 สีม่วงนะครับ เป็นตัวเหล็กนะ ตรงกลางมีการเจาะรูเพื่อให้มีน้ำหนักเบานะครับ เสียงเบรกนี่ดีๆนะ ตัวนี้ดังเพราะตัวนี้จะเป็นโซยุกิรังนะ GQY 3000 นะครับ ตัวนี้สีดำตัวด้ามขาเป็นตัวยางนะสำหรับรอกตัวนี้นะครับเป็นขาคู่นะครับของเคดี้นะครับโอเค3000นะ ตัวนี้เป็นตัวสีเงินดีไซน์มาเป็นขามาตรฐานขาเดียวกันเลยนะ สวยนะตัวนี้เสียงเบรกก็เพราะสำหรับตัวนี้ก็เป็น ZX 3000 นะครับของไฮยี่ราคาเบาๆทั้งนั้นครับอยู่ที่ประมาณ2ใบแดงเอาละครับหนึ่งตัวปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะปรับเบรกหน่อยดิครับหนึ่งตัวใช้ได้อยู่ วัด